กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมี talk สินค้านะคะใครอยากจะ talk สินค้าหรือลงโฆษณากับเราเนี่ยก็สามารถที่จะลงได้นะคะเราสามารถที่จะเปิดได้ทุกช่วงเป็นช่วงที่ talk สินค้าหรือลงโฆษณาได้หมดเลยค่ะ
ครับก็ใครสนใจติดต่อลงโฆษณากับเรานะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า นั่นเองนะครับ
ค่ะนะคะ
อ่ะคุณผู้ชมนะฮะมานุ้ยดีกว่าครับส่องฝาแฝดแจ็คสันหวังกับแน็กสิ้นหวังนะฮะแต่งตัวหล่องมหอยหลอดนั่นเองนะฮะก่อนหน้านี้แน็กชาลีเองก็ได้ออกมาอวดลุคหล่อตะลึงกันอีกครั้งนะฮะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการแปลงโฉมที่ออกมา
อืมฉันก็ว่ามันฉันก็ว่าเหมือนใครอ๋อเหมือนน้องแจ็คสัน
ออกมาหล่อปังเลยนะครับจนหลายคนนะลงความเห็นตรงว่าเฮ้ยคล้ายกับแจ็คสันหวังนะอย่างกับฝาแฝดที่พลัดพรากเขาแซวกันนะชนิดที่ว่าเทียบกันแบบได้ช็อตต่อช็อตพร้อมกับแคปชั่นบอกว่าไม่ต้องถามว่าอะไรหมดนะครับรอบนี้เป็นหนี้ครับเลยต้องมาแต่งตัวหล่อนะฮะ
อ๋อ
งานนี้ทำเอาแฟนๆนะฮะพากันชื่นชมในความหล่อของแน็กนะฮะแล้วก็แซวว่านี่ไม่ใช่แจ็คสันหวังนะแต่นี่คือแน็กสิ้นหวังนั่นเองนะฮะโดยเมื่อวานนี้หนุ่มแน็กเองนะฮะแน็กชาลีครับก็ออกมาแชร์ความหล่อของตัวเองอีกครั้งด้วยการครับโพสต์คลิปวิดีโอแต่งตัวหล่อแบบไม่ธรรมดาเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยลงทุนแต่งองค์ทรงเครื่องนะฮะไปงมหอยหลอดกลางอ่ากลางเขาเรียกว่ากลางดอนที่เต็มไปด้วยโคลนนะฮะเออ
ไปกลางคืนเหรอ
กลางคืนดีนะเกาหลีใช่ลงโคลนนะฮะพร้อม
อ๋อ โอ้แล้วชุดชุดเนาะ
พร้อมนะครับแคปชั่นแบบนี้บอกว่า
เขาไปงมหรือไปถ่ายแบบ
งมหอยเขาจะไปถ่ายแบบเหรอสภาพนี้แม่ดูสิ
ก็ดูหล่ออยู่เด้
ก็เขาแต่งเป็นคอนเทนต์ไง
อ อ๋อเหรอ
บอกว่าแคปชั่นบอกว่าไว้นัดกันไปหาหอยหลอดกับแจ็คสิ้นหวังตอนกลางคืนนะครับนี่ทำกลางแฟนคลับที่ก็แซวกันบอกว่าพระเจ้าขอโทษครับสินค้าหลุด อาร์ คิว ซี นะฮะบางคนบอกว่าสุดมากโดดน้ำคลองเล่นขี้โคลนยังหล่อดูดีไม่มีสิวไม่มีแพ้เบ้าหน้าฟ้าประทานชัดๆนะฮะบางคนบอกล่าสุดวันนี้หนุ่มแน็กชาลีหรือว่าแน็กสิ้นหวังเอได้
เออ
comeback กลับเข้าสู่วงการคนหล่ออีกครั้งด้วยการออกมาโพสต์คลิปวิดีโอบอกว่าแจ็คขึ้นจากดอนหอยหลอดล้างตัวขัดขี้โคลนออกมาหมดแล้วนะฮะ
โอ้หล่อจริงว่ะ หล่อมาก
นี่มาทำงานครับพร้อมแน็กแคปชั่นบอกว่าเก็บหอยไปกับแจ็คนะครับอืม
โอ้หล่ออ่ะ โอ้หล่อมากเลยอ่ะ
อืม
เออหล่อว่ะ หล่ออ่ะ แต่เขาผอมมากเลยไหมกางเกงต้องเย็บเข้าไปเลยอ่ะเขาผอมมากเลยอ่ะแต่หล่อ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 จริงเขาเหมาะกับเป็นนายแบบอ่ะ
อืม อืม อืม
เขาเป็นนายแบบเดินแบบได้ถ่ายภาพนิ่งได้เลยอ่ะ
อืม
เขาหน้าเหมือนสไตล์แบบนายแบบญี่ปุ่นอ่ะ
มี
นายแบบญี่ปุ่นที่ผอมๆใช่หล่อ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 จริง
โครงหน้าเนาะเออ อืม
แล้วหุ่นเหินเห็นไหมล่ะ body เขาเตรียมพร้อมอย่างนี้ผ่านไหมคะน้องโอม
อะไรนะ
ผ่านไหมคะ
ผ่านคืออะไร
คือเราผ่านเขาไหม
ผ่านเขาไหมใช้คำว่าผ่านเขาไหมเลยเหรอ
เออเราผ่านไหมอย่างเงี้ย
ก็ดี
เออเนี่ยหล่ออ่ะเออแต่นางหล่อนะ อืมโครงนางชัดไปหมดเลยอ่ะนางหล่อ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมล่ะแล้วแขนเขินเห็นไหมล่ะ
อืม
muscle กล้ามเกิ้ม อืม
ก็ดูแลตัวเองตลอด
เขาไม่หรอกเขาเข้าวงการแต่เด็กด้วยแหละ
อืม
นะคะน้องๆหลายคนที่รุ่นรุ่นแฟนฉันเขาก็เจอพี่เต๋าในรายการเขาก็บางคนบอกพี่เต๋าผมอยากจะไปเรียนมหาลัยต้องไปเรียนที่ไหนเขาบอกแนะนำไปมหาลัยนี้สิเขาให้มีทุนดารา
อืม อืม อืม
เขาก็ติดต่อมาอืม แต่ว่าแน็กแน็กชาลีหล่อมากเลยอ่ะอืมหล่อจริงต้องยอมเขาเขาหล่อจริง
อืม ครับ
นะคะอยากอยากให้โอมทำอย่างนี้บ้าง
อ่ะ ทำไมอ่ะ
ถ่ายแบบแน็กชาลีอย่างเงี้ยในในไปจับไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าไปดอนหอยหลอด
อ๋อจับหอยหลอดอย่างเงี้ยเหรอ
แต่ว่าเปลี่ยนเปลี่ยนชุด
เป็นอะไร
เป็นของมิสแกรนด์
ชุดอะไรอ่ะ
ว่ายน้ำ
อ๋อ
แม่ให้ห้าสิบ
โห ไม่เอาอ่ะ
ฮะให้ห้าสิบเลยนะ
อืม
ดังแน่นอนอีโอคนชอบมึงเยอะนะ
เหรอ
เออพวกโง่ๆชอบมึงเยอะเลยอืมเชื่อกู
อืม อืม ไปว่าเขา
จริง
ไม่ไปว่าของโง่ทำไมล่ะ
เขาโง่จริงเขาบอกว่าพี่โอเป็นผู้ชายแท้ครับ
มันก็ไม่มีสิทธิ์ไปว่าของโง่หรือเขาฉลาด
โง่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 จริงๆกูอุตส่าห์บอกไปแล้วโอมเขาเป็นผู้หญิงเขาบอกโอมเป็นผู้ชายแท้ครับมีเมีย
อืม อ่ะคุณผู้ชมมานี้ดีกว่านะฮะ ยกเลิก MUT Max นะฮะ สายฟ้าฟาดครับ อดเจอมาร์คต้วนนะครับ คู่กับ พีพีกฤษฏ์เลยนะฮะ ฝันสลายกันไปจบๆนะฮะ
ฝันสลายดอกไฟบาน
อืมนะฮะสำหรับนะฮะเมื่อเวทีการประกวด Miss Universe Thailand ครับ เตรียมจัด MUT Max การโชว์สุดพิเศษ ที่คว้าศิลปินสุดยอดอย่างมาร์คต้วนเองแล้วก็พีพีกฤษฏ์เนี่ยนะฮะมาร่วมร้องเล่นเต้นโชว์ แบบสุด Exclusive สุดอลังการ พร้อมกับการแสดงจากเหล่านางงามเจ้าของมงกุฎ MUT นะฮะ แน่นอนว่าเมื่อความร้อนไม่วายนะฮะ Miss Universe Thailand ต้องปิดฉากอวสาน MUT Max ครับ โดยการประกาศผ่านเพจ Facebook นะฮะระบุข้อความว่าจากการประกาศของ สองสี่เจ็ด Entertainment ทาง Miss Universe Thailand รู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ไม่สามารถร่วมแล้วก็ผลักดันให้เกิดงาน Exclusive ของ MUT Max ได้ในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้นะฮะ โดยทางผู้จัด สองสี่เจ็ด Entertainment ประกาศยกเลิกการจัดงานเนื่องจากมีเหตุจำเป็นบางประการนะฮะ ทางนี้เรายังมีการโหวตรอบ top สิบ นะฮะบวก สอง ตามมาตรฐานของการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม อยู่แล้ว โดยทางกองประกวดนะฮะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าแฟนคลับที่น่ารักทุกท่าน จะพร้อมให้โอกาสร่วมจับมือเดินไปสู่เป้าหมายเดียวกันนะครับอืม จบนะฮะไม่ได้มาเลย
อ่า
คนก็รอดูกันมาร์คต้วนนะฮะ
ใช่ค่ะ
กับคอนเสิร์ตใหญ่
ค่ะ
อืมแต่ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุนะว่า อะไรถึงต้องยกเลิกไปนะฮะอาจจะแบบคิวไม่ได้หรืออะไรหรือสักอย่างหรือเปล่า
ค่ะนะคะ
เออนะครับ
เบื่อจังเลยค่ะแฟนไม่มาอีกแล้ว
อืม แต่บางคนก็กดบงกดบัตรใจสลายไปแล้วอืม
เขารักฉัน
นะใครรักฉัน
มาร์คต้วน
อ๋อ นึกว่าคนกดบัตรรักฉัน
อืมมาร์คต้วนแจ็คสันหวังเนี่ยเขาตีต่อยกันสมัยก่อนตอนอยู่กับเซเว่นเนี่ย
เออ อืม
แย่งฉัน
อืม
อืม
ตีกันจนวงแตกก็เซเว่นแยกกันเลย
เปล่า
ทำไมอ่ะ
รวมกันตีกูเนี่ยแหละ
อ่ะ ก็ตีแม่เขาชอบไง
เขาชอบ
ไม่อยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ต้องขอแยกอย่าอยู่วงเดียวกันอย่างนี้ไง
เออใช่เขาแย่งกันแม่บอก
เสือแบบอยู่ทำเดียวกันไม่ได้
หยุดก่อน เราก็เลยตกลงกันว่าเออให้ให้พี่ให้พี่ให้เฮียหวังเนี่ยวันจันทร์วันอังคาร
ว่า เออ
พี่มาร์ควันอ่าพุธพฤหัส
เออ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นคนอื่น
บาวี จบ จบทำไม
ทำไมมึงให้กูอยู่คนหล่อแค่สองวัน แล้วมึงให้
อ่ะสี่วัน
มึงให้กูอยู่กับคนสภาพอย่างนั้นสามวัน
อ่ะแม่อยู่กับหวังจันทร์อังคารแม่อยู่กับต่วนพุธพฤหัสแต่แม่อยู่ศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวันเอาไปเลย
มึงฆ่ากูเถอะ
เปรียบกับพี่เป็นแค่คนมา
ไอ้ยา ไอ้ยาตุ้ย ฮัลโหล
ไม่คุ้มหรอ
อ่า
เอ้ยแม่อยู่กับคนนั้นนะสามวันเองแต่แม่อยู่กับคนเราตั้งสี่วันแม่ไม่คุ้มหรอ
ผักก้อนไม้อ่ะ กูกลัวแหละตังสภาพน้ำแร่ตา กัดลิ้นตายได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ต้องกัดลิ้นตาย
แม่สมมติว่าแม่แม่แบบอะไรนะแม่อยู่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
เออ
อึดใจเดี๋ยวรอวันจันทร์
กูอึดไม่ไหวอะ
<laughs> ก็รอวันจันทร์กูจะได้เจอแจ็คสันหวังวันจันทร์อึดหน่อยศุกร์เสาร์อาทิตย์
ไม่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 กู กูทำใจไม่ได้จริงๆนะ
ก็ได้แหละ อ่ะถ้าไม่ถ้าอมไม่แนะนำคนนั้นแม่จะเป็นใคร
ไม่มึงก็แหมเป็นน้องแบมแบมอะไรก็ได้โอ้
ไม่เอามันซ้ำเกินแม่จะกินบ้าเลยสองคนสามคนในวงเดียวกัน
มึงเอาแบบมันสุด โอ้ เอ้ากูนี่แหละตัวดีแล้วมาเอาบ่าววีมาอ๋อ ไอ้ยาอีโอมันภาพติดตากูเลยนะ
<laughs> แค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์เอง
ไอ้ยา
แล้วก็วันจันทร์ก็อ่าได้มา
โอ้ กูกลัววันจันทร์จะไม่อ้าดิ
<laughs>
สภาพมันมึงแลตา
โอ้ย
แต่ละคนมาเออพอเป็นเอายา เออถ้าเป็นใครอ่ะนักร้องหล่อๆหน่อยอ่ะเออ
อืมใครอ่ะ
ลูกร้องร้องไทยก็ได้ลูกทุ่งหล่อๆเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ย
อ่ะลูกทุ่งหล่อๆไข่ไม่มีหรอก
เออแล้วมึงเอาแบบนี้มาให้กูอย่างนี้เออ
อืม
มึงแต่ว่าก่อนที่กูจะแคส น้องคนนี้มึงเอาไปก่อนได้ไหมล่ะ
ไม่เอา
เออมึงก็ยังไม่เอาเลยแล้วมึงก็มาเคลียร์ให้กู
ไม่เกี่ยวโอไม่โอไม่ได้อยากจะกินใคร
โอ้ ไอ้ยาอำระมาก
ไปหมดเวลาแล้วนะ
อำระมากเอาเอาของอำระมาให้กูแล้วมึง
อามาคืออะไร
ฮะ
อามาคืออะไร
น่ากลัวไง อำรา
เออ
อยู่อำราแต่หัวผัวมึง ผัวมึงอยู่น่ากลัวมากเออนั่นแหละภาษาใต้เรียกอำระค่ะ
เออ ครับ
นะคะอ่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะอยากท้อสินค้านะคะมาได้เลยค่ะ
ครับก็ใครที่สนใจครับติดต่อโฆษณาได้เลยกับรายการของเรานะครับเมาส์มันกันปากศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้านะครับก็ติดต่อโฆษณาได้เลยจ้า
อ่ะเวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ